เมื่อรับเชื่อพระเจ้าแล้วเมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราสามารถกลับไปไหว้พระเดิมได้ไหมเรากลับไปจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้ นะคะหรือ ทำพิธีกรรมทางศาสนาเดิมหรือความเชื่อเดิมได้ไหม ในทางความเชื่อเดิมของเราเวลาที่เราเชื่ออะไรเราก็มักจะไม่ได้เอ่อเชื่อเพียงอย่างเดียวเราจะเชื่อไปทุกอย่างเลยอะไรที่ว่าดีเราก็จะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาแล้วก็เชื่อไปหมดเราก็จะยกมือไหว้เหนือหัวเราทุกพระเลยนะคะแต่เมื่อเราเป็นของพระเจ้าเราเป็นของพระเยซูคริสต์เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อที่เจ็ดพระเจ้าบอกว่าห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเราการที่พระเจ้าพูดเช่นนี้พระเจ้าไม่ได้มีความคิดที่ไม่ดีแต่พระองค์ทรงรู้ว่าการที่เรากราบไหว้หรือการที่เรา ใช้ศีรษะของเราก้มกราบสิ่งที่เป็นวัตถุนะคะจะนำพา ชีวิตของเรานั้นตกอยู่ในคำแช่งสาป ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะพระเจ้าได้จารึกไว้ว่าผู้ที่กราบไหว้วัตถุนะคะรูปปั้นรูปเคารพนะคะจะนำคำแช่งสาปเข้ามาในชีวิตพระเจ้าทรงรักพี่น้องและพระเจ้าทรงเป็นห่วงพี่น้องพระเจ้าเลยบอกว่าอย่ามีพระอื่นใดนอกจากเราและการที่เรามีพระอื่นใดนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้พระพรของพระเจ้าที่พระองค์จะอวยพรท่านนะคะเป็นพระพรที่เหมือนผสมปนเปไม่รู้มาจากพระไหน พระเจ้าทรงรักพี่น้องและพระองค์ทรงหวงแหนลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ความรักที่สามีภรรยารักซึ่งกันและกัน สามีรักภรรยานะคะสามีก็ห่วงภรรยาสามีก็ไม่ได้อยากให้ภรรยานั้นไปมีชายใดไป พึ่งพาอาศัยผู้ชายคนอื่นแต่อยากที่จะให้ภรรยาของเรานะคะพึ่งพาเรา ความรักของพระเจ้าอยู่เหนือความสัมพันธ์ของสามีภรรยา ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่บริสุทธิ์และพระเจ้าไม่ต้องการให้เราไปพึ่งพาพระอื่นใดพระเจ้าต้องการให้เรามีพระองค์เพียงผู้เดียวเพราะพระองค์ทรงฤทธานุภาพนะคะพระองค์ทรงมีพระพรเยอะแยะมากมายที่อยากให้พี่น้องอยากให้เรานั้นไปพึ่งพาพระองค์ การที่พระเจ้ามีพระพรมากมายสามารถช่วยเหลือเราได้แต่เราไม่ร้องขอที่จะให้พระเจ้าช่วยเหลือเราก็เป็นการที่หมิ่นพระเจ้าอย่างหนึ่งทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตเรานั้นก็ไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราพึ่งพาพระองค์นะคะประการที่สอง พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีรูปเคารพใดๆเลยไม่ต้องการให้เรานั้นสร้างรูปเคารพขึ้นไม่ต้องการให้เรามีสิ่งบูชาอื่นนะคะจากที่เมื่อก่อนเราเคยใช่แหละเราเคยจุดธูปเราเคยไหว้รูปปั้นเราเคยทำพิธีอะไรมากมายด้วยความกลัวของเราด้วยความกังวลของเราด้วยการที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะแต่ว่าเมื่อเรารับเชื่อพระเยซูและรับเอาพระเยซูเป็นพระเจ้าองค์เดียวในชีวิตของพี่น้องแล้วนะคะพระเจ้า ทรงเป็นเหมือนพระบิดาของเราเราเป็นเหมือนบุตรของพระเจ้าเราเป็นเหมือนลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนเดียวที่เราควรพึ่งพานั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เดียวที่เราควรพึ่งพานั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเลวีนิติบทที่ยี่สิบหกข้อที่หนึ่งห้ามเจ้าทั้งหลายทำรูปเคารพสำหรับตัวหรือตั้งรูปแกะสลักหรือเสาศักดิ์สิทธิ์และห้ามตั้งรูปศิลาแกะสลักไว้ในแผ่นดินของเจ้าเพื่อที่จะกราบไหว้เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า พี่น้องคะในขณะเดียวกันพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะไม่ให้เรานั้นรู้จักพึ่งพาคนอื่นเลยไม่ต้องไปหาใครเลยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครเลยเปล่าค่ะ พระเจ้านั้นจะส่งคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้นะคะเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะควรที่จะมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหากสิ่งใดไม่ได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสิ่งนั้น อาจจะไม่ได้เป็นผลดีในชีวิตของเราอาจจะเป็นการล่อลวงหรืออาจจะเป็นการทดลองให้เรานั้นอยู่ในความบาปก็เป็นได้เพราะฉะนั้นให้เราอยู่ในพระบัญชาของพระเจ้าอยู่ในนิเวศของพระเจ้าอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในพระดำรัสของพระเจ้าให้เราเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยที่ไม่ทำรูปเคารพไม่มีรูปเคารพไม่มีใครอยู่เหนือพระเจ้าของเราแม้กระทั่งตัวของเราไม่ควรที่จะอยู่เหนือพระเจ้าเพราะเราเป็นมนุษย์แต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ผู้สร้างจักรวาลนี้ผู้สร้างสวรรค์และผู้สร้างมนุษย์ทุกคนทั้งหมดนี้สิ่งที่พระเจ้าห้ามพระองค์ต้องการที่จะอวยพรท่านพระองค์ไม่อยากให้ท่านนั้นตกอยู่ในอบายพระองค์ไม่อยากให้ท่านนั้นตกอยู่ในคำแช่งสาปพระองค์ไม่อยากให้ท่านเป็นทาสของวิญญาณชั่วผีร้ายวิญญาณชั่วที่คอยทำลายชีวิตของท่านคอยให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำลงต้องกราบไหว้อิฐหินปูนทรายเหล็กหรือต้องพึ่งพาสิ่งที่มันเป็นของบนโลกใบนี้สุดท้ายแล้วก็ตกเป็นเบี้ยล่างนะคะหรือตกเป็นทาสของสิ่งของเงินทองหรือทรัพย์สินที่มันไม่จีรังอยู่บนโลกใบนี้พระเจ้าไม่ต้องการให้พี่น้องเป็นแบบนั้น ปฐมกาลบทที่ยี่สิบหกข้อที่สามถึงข้อที่ห้าอาศัยในดินแดนนี้แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและอวยพรเจ้าเมื่ออิสอัคนะคะได้เชื่อฟังพระเจ้า อิสอัคก็ได้รับพระพรของพระเจ้า เพราะว่าเราจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าเราจะทำให้คำสาบานซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้านั้นสำเร็จเราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นดังดวงดาวบนฟ้าและจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เชื้อสายของเจ้าประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้รับพรก็เพราะเชื้อสายของเจ้าเพราะว่าอับราฮัมได้เชื่อฟังเราและรักษาคำกำชับคำบัญชากฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติของเราเห็นไหมคะพระเจ้าต้องการให้เราเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าทำตามคำบัญชาของพระเจ้าทำตามคำกำชับของพระเจ้าและเชื่อฟังเอ่อธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระองค์จะทรงอวยพรท่านให้ท่านไปดีมาดีให้ท่านจำเริญขึ้นให้ท่าน มีความสุขมีสันติสุขมากยิ่งขึ้นพระองค์ไม่ต้องการให้ท่านเจ็บป่วยใดๆเลยพระองค์ไม่ต้องการให้ท่านเป็นทาสของสิ่งเสพติดเป็นทาสของสิ่งชั่วร้ายเป็นทาสของเหล้าบุหรี่หรือยาเสพติดใดๆพระองค์ไม่ต้องการให้ท่านเป็นแบบนั้นพระองค์ไม่ต้องการให้ท่านเป็นเบี้ยล่างของ กิเลสตัณหานะคะเป็นเบี้ยล่างของการติดเที่ยวติดพนันอะไรก็ตามพระองค์ไม่ต้องการแบบนั้นพระองค์ต้องการที่จะอวยพรท่านให้เป็นหัวไม่เป็นหางให้เป็นอิสรภาพในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเลือกเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราไม่จำเป็นต้องกลับไปบูชาพระเดิมอีกเราไม่จำเป็นจะต้องกลับไปเป็นสายมูอีกเราไม่จำเป็นจะต้องบูชาอะไรอีกแล้วเรามีแค่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวและอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยหัวใจที่ถ่อมใจด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ